ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดาบอลให้โดน คืนนี้มี สี่ คู่ครับ ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปลุยกันที่เกมคู่แรกกันเลยครับ เริ่มกันที่คู่แรก เวโรนาพบกับอูดิเนเซ่ เวลาตีสองสี่สิบห้า อัศวินบันไดทองหลังพิงฝาจ้องกู้ศรัทธาในรัง รับมือม้าลายน้อยที่หวังบุกมาขยับอันดับตาราง เวโรนาเตรียมเปิดสนามสตาดิโอมากันโตนิโอเบนเตโกดีต้อนรับการมาเยือนของทีมอูดิเนเซ่ โดยเจ้าบ้านเวโรนาของกุนซือเปาโลซาเนตติกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างยิ่ง ปัจจุบันจมอยู่อันดับสุดท้ายของตาราง มี สิบสี่ คะแนน ผลงานนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเสมอเครโมเนเซ่ ศูนย์ศูนย์ แม้จะหยุดสถิติแพ้รวดลงได้ แต่พวกเขาก็ไม่ชนะใครมา หก นัดติดต่อกันแล้ว ปัญหาใหญ่คือเกมรุกที่ยิงได้น้อยมาก และเกมรับที่เสียประตูง่ายในช่วงท้ายเกม อย่างไรก็ตาม สถิติการเจออูดิเนเซ่ในช่วงหลัง พวกเขาทำได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ โดยไม่แพ้เลยใน หก นัดหลังสุดที่พบกัน เจ้าถิ่นประสบปัญหานักเตะบาดเจ็บระนาว ทั้งโทมัสซุสลอฟ ฟาริส อับดี และราฟิกเบลกาลี ส่วนโจวันนี่กองหน้าตัวหลักกำลังมีข่าวลือย้ายทีม ทำให้อาจไม่มีชื่อในเกมนี้ ทางฝั่งอูดิเนเซ่ภายใต้การนำของกอสตารันจายิช ถือว่าอยู่ในสถานะที่ปลอดภัย ฟอร์มล่าสุดเพิ่งพ่ายอินเตอร์มิลาน ศูนย์หนึ่ง แต่โดยรวมถือเป็นทีมที่เล่นด้วยยากและมีความวินัยสูง จุดเด่นของอูดิเนเซ่ในฤดูกาลนี้คือความสามารถในการเก็บแต้มจากทีมในโซนล่าง ไม่แพ้ทีม สาม อันดับแรกเลยในปีนี้ ทีมเยือนจะขาดนิโคโลซานิโอโล และยากุปปิโอตรอฟสกี้ที่บาดเจ็บเข่า แต่จะได้แนวรุกอย่างคีแนนเดวิสยืนประจำการหน้าเป้า ดูแล้วเกมนี้เชื่อว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่อึดอัดและเน้นแท็กติกเป็นหลัก เวโรนาอาจจะได้เปรียบในบ้านและสถิติเดิมๆ แต่ด้วยคุณภาพนักเตะอูดิเนเซ่ที่สม่ำเสมอกว่า น่าจะจบลงด้วยการแบ่งแต้มกันไปอีกครั้ง หรือเจ้าบ้านอาจเบียดชนะได้แบบหืด ทีเด็ดฟันธง เวโรนา คู่ต่อมา เอเวอร์ตันพบกับลีดส์ยูไนเต็ดเวลาตีสาม ทอฟฟี่สีน้ำเงินคืนฟอร์มเก่งจ้องถอนแค้นยูงทองที่บุกมาพร้อมสถิติข่มนัดแรก เอเวอร์ตันเตรียมเปิดสนามฮิลดิคินสันสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของทีมลีดส์ยูไนเต็ด โดยเจ้าบ้านเอเวอร์ตันภายใต้การนำของจอมเก๋าอย่างเดวิดมอยส์เพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาได้เต็มเปี่ยม หลังจากบุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่า หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของเจอเนียบารี ปัจจุบันรั้งอันดับ สิบ ของตาราง แม้ฟอร์มโดยรวมจะดูเหนียวแน่นขึ้น แต่พวกเขามีสถิติในบ้านที่ไม่ค่อยดีนัก โดยไม่ชนะในบ้านมาสี่นัดติดต่อกันแล้ว และเกมนี้ต้องเจอปัญหาจัดทัพในแนวรุก สภาพความพร้อม เจ้าถิ่นต้องเจอข่าวร้ายเมื่อแจ็คกรีลิช ปีกตัวยืมที่กำลังโชว์ฟอร์มเด่น ได้รับบาดเจ็บกระดูกเท้าแตกต้องพักยาว อย่างไรก็ตาม มอยส์จะได้สองแข้งเซเนกัลอย่างอิลิมานเอนดิยาและอิดริซากานาเกกลับมาจากศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ทันที นอกจากนี้ยังมีลุ้นได้จาราดแบรนทเวดและคิเรียนดิวส์เบอรี่ฮอลหายเจ็บกลับมามีชื่อในเกมนี้ด้วย ส่วนแนวรับอย่างไมเคิลคีนจะติดโทษแบน ทางฝั่งลีดส์ยูไนเต็ดของกุนซือดาเนียลฟาเก้เริ่มขยับออกจากโซนอันตรายขึ้นมาอยู่อันดับ สิบหก หลังจากเปิดบ้านเฉือนฟูแล่ม หนึ่งศูนย์ ในนัดล่าสุด จากประตูชัยนาทีบาปของลูคัสเมชา แม้ฟอร์มในบ้านจะดูดีขึ้น แต่เกมนอกบ้านยังเป็นจุดอ่อนสำคัญ เพราะพวกเขายังไม่ชนะใครเลยตลอด แปด เกมเยือนหลังสุด ซึ่งนัดนี้พวกเขาหวังจะใช้ความมั่นใจจากชัยชนะนัดล่าสุด มาหยุดสถิติเลวร้ายนี้ สภาพความพร้อมต้องรอเช็คฟิตกาเบรียลกุดมุนสั้น แบ็กซ้ายตัวหลักที่มีอาการบาดเจ็บกระมั่งกล้ามเนื้อ แต่ข่าวดีคือจะได้อันตอนสตั๊กมิดฟิลด์ตัวเก่งหายเจ็บกลับมาคุมแดนกลาง ส่วนแนวรุกยังฝากความหวังไว้ที่โดมินิกคาเวิร์ตเลวิน ดูแล้วเกมนี้ทั้งสองทีมต่างอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องการแต้ม แต่ปัญหาคือความเด็ดขาดในแนวรุกที่ค่อนข้างจำกัด ขณะที่ลีดส์มักจะเน้นรับเหนียวแน่นยามออกไปเยือน คาดว่าจะเป็นเกมที่อึดอัด สุดท้ายน่าจะจบลงด้วยผลเสมอ ทีเด็ดฟันธงลีดส์ยูไนเต็ด คู่ต่อมาคิโรนาพบกับเกตาเฟ่ เวลา ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ น แมลงวันศักดิ์สิทธิ์ฮอตจัดจ้องขย่ำ Deep Blue Ones หวังสางแค้นพร้อมยืดสถิติชนะ สี่ นัดรวด คิโรนาเตรียมเปิดสนามเอสตาดิโอ มูนิซิปัลเดอมอนติลิวิต้อนรับการมาเยือนของทีมเกตาเฟ่ โดยเจ้าบ้านคิโรนาภายใต้การนำของมิเชลซันเชสกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นอย่างชัดเจน หลังจากบุกไปเอาชนะเอสปันยอน สองศูนย์ ในศึกคาตาลันดาร์บี้แมตช์เมื่อสัปดาห์ก่อน ทำให้พวกเขาชนะถึง สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดในลีก และขยับขึ้นมาอยู่อันดับ สิบ ของตาราง จุดเด่นในตอนนี้คือความเฉียบคมของวลาดิสลาฟ วานัตกองหน้าตัวเก่งที่ซัดไปแล้ว เจ็ด ประตูในฤดูกาลนี้ และเพิ่งเหมา สอง ประตูในนัดล่าสุด สภาพความพร้อมยังมีลิสต์นักเตะบาดเจ็บยาวเป็นหางว่าว ทั้งคริสเตียน สตูอานี ดอนนี่ ฟันเดอร์เบก อาเซดีน อูนาฮี และปอตู้ รวมได้ถึงลาสคูรูมาและอาร์เนามาติเนส จะติดโทษแบนด้วย อย่างไรก็ตาม พวกเขาเพิ่งสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการยืมตัวมาร์คอันเดรแทสเตเกนนายทวารจอมเก๋าจากบาร์เซโลนามาเสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาว ซึ่งก็น่าจะมีลุ้นได้เฝ้าเสาเช่นกัน ทางฝั่งเกตาเฟ่ของกุนซือจอมเขี้ยว โคเซ่บอดาลัสกำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ปัจจุบันรั้งอันดับ สิบหก ของตาราง และไม่ชนะใครในลีกมา หก นัดติดต่อกัน ล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านพ่ายบาเลนเซีย ศูนย์หนึ่ง ปัญหาใหญ่คือปืนฝืดอย่างหนัก โดยยิงไม่เพียง สาม ประตูจาก หก เกมหลังสุด นอกจากนี้สภาพจิตใจของทีมอาจได้รับผลกระทบจากข่าวเศร้าของดาวิดซานเชส แบ็กซ้ายดาวรุ่งที่เพิ่งสูญเสียคุณพ่อจากอุบัติเหตุ ทีมเยือนจะขาดมาติน ซาตริอาโน บอฮา มาโยเรล และอับเดล อับคา ทำให้บอดาลาสต้องปรับทัพขนาดใหญ่ ดูแล้วเกมนี้แม้ทำสถิติเก่าเกตาเฟ่จะดูข่มคิโรนาอยู่บ้าง แต่ในชั่วโมงนี้โมเมนตัมอยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างชัดเจน ดังนั้นเชื่อว่าคิโรนาจะสามารถบดเอาชนะไปได้ ที่เด็ดฟันธงคิโรนา มาถึงคู่สุดท้ายของวันนี้กันครับ นอริชซิตี้พบกับโคเวนทรีเวลา ศูนย์สามศูนย์ศูนย์ น นกขมิ้นเหลืองอ่อนมั่นใจสถิติคมจ้องดับซ่า ช้างกระทืบโรงจ่าฝูงที่หวังบุกมาปลดล็อกชัยนอกบ้าน นอริชซิตี้เตรียมเปิดสนามแคโรโรดต้อนรับการมาเยือนของทีมโคเวนทรี โดยเจ้าบ้านนอริชซิตี้ภายใต้การนำของฟิลิปเป้เกลมองเพิ่งสร้างผลงานช็อกแฟนบอลด้วยการบุกไปถล่มเวสต์บรอมวิชถึง ห้าศูนย์ ในนัดล่าสุด ทำให้พวกเขาเก็บชัยชนะได้ถึง สี่ จาก หก นัดหลังสุด และขยับขึ้นมาอยู่อันดับ ยี่สิบ ของตาราง สามสิบ คะแนนหนีห่างโซนตกชั้นได้ชั่วคราว จุดเด่นในช่วงนี้คือเกมรุกที่ดุดัน ยิงไปถึง สิบสี่ ประตูจาก ห้า เกมหลังสุด สภาพความพร้อมกำลังเผชิญกับวิกฤตภายในทีม เมื่อศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างจอช ซาเจนต์ถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดใหญ่ นอกจากนี้ยังจะขาดเชน ดัฟฟี่ เจฟฟรีย์ ชลุป และอันเต้ เซอร์แนกที่มีอาการบาดเจ็บ ทำให้ความหวังในแนวรุกต้องฝากไว้ที่ออสการ์ ชวาเนลและโจวัน มาคามา ทางฝั่งโคเวนทรีภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์แลมพาร์ดกำลังบินสูงในฐานะจ่าฝูง ผลงานล่าสุดเปิดบ้านเฉือนมินวอล หนึ่งสอง โดยมีฮาจิไรท์เป็นฮีโร่ซัดประตูชัย แม้จะมีช่วงสะดุดบ้างในช่วงฤดูหนาว แต่พวกเขาก็กลับมาเก็บชัยชนะได้ สอง นัดติดต่อกัน อย่างไรก็ตามสถิติการมาเยือนที่นี่ถือเป็นของแสลง เพราะพวกเขาไม่ชนะนอริชมานานถึง สิบเอ็ด นัดติดต่อกัน และยังไม่ชนะเกมนอกบ้านมา ห้า นัดติดในลีก สภาพความพร้อมจะไม่มีบ๊อบบี้ ทอมัส ปราการหลังตัวหลักที่ติดโทษแบนทำให้ต้องส่งลุค วูฟเฟนเดนกองหลังตัวใหม่ที่เพิ่งย้ายมาจากอิปสวิชลงคุมแนวรับแทน ดูแล้วเกมนี้สถานการณ์ปัจจุบันต่างกัน โคเวนทรีของแลมพาร์ดมีเกมรุกที่หลากหลาย และกำลังกระหายชัยชนะเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูง ขณะที่นอริชแม้จะเพิ่งถล่มคู่แข่งมา แต่การเสียซาเจนต์จากปัญหาภายในอาจส่งผลต่อความต่อเนื่อง แต่ก็คงจะยังรักษาสถิติที่ไม่แพ้ทีมเยือนเอาไว้ได้อีกหนึ่งหน ที่เด็ดฟันธงนอริช และนี่ก็เป็นทั้งหมดครับ ที่เด็ดบอลให้โดนนำมาฝากทุกท่าน ถ้าทินชอบชื่นใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดหมดเวลา เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ